คิดถึงความดีที่เคยสร้างร่วมกัน คือสร้างศาสนาร่วมกันคุณโยม สิ่งที่โยมทำทุกอย่าง สิ่งที่โยมเสียสละมาทุกอย่างไม่ใช่คนอื่นไกลไม่ใช่พระอาจารย์ทำ แต่เป็นโยมทั้งหลายทำกัน จงนึกอย่างนั้น ไม่ได้ให้เพื่อใครให้เพื่อที่เราจะสร้างให้มันเกิดขึ้นเนี่ยอยากจะสร้างเรือนพักนักปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ใช่เรือนพักของพระสงฆ์ไม่ใช่วิกุฏิ แต่มันเป็นเรือนพักนักปฏิบัติธรรมใครก็ได้ มา พอสร้างขึ้นมาปุ๊บได้ใครก็ได้มาเนี่ยเป็นนักปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติก็ได้ก็นอนได้สบายไหมเราสร้างขึ้นมา มันมีประโยชน์นะโยมที่เราไปสร้างกันอื่น ก็ไม่รู้หรอกก็สร้างกันอื่นก็ดีเหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันเห็นเป็นรูปธรรมขึ้นมาเลย ไม่ถึงกับว่าต้องไปเป็นนั่นรวมกันมา อย่างน้อยๆเรานอนลงไปหลับลงไปเนี่ยปุ๊บโอ้ เราก็เป็นหินเป็นทรายเป็นเหล็กเป็นอะไรบ้างนะ ก็มีความสุขขึ้นมา เขาเรียกว่าจาคานุสติขึ้นมาเลย และนึกถึงจาคะทานที่ตนเสียสละไป มันเป็นสติ เนี่ยเห็นไหม พอจาคานุสติเกิดขึ้นในใจมีความสุขวันนี้ อ้าวความสุขเกิดขึ้นที่ใดที่นั่นก็เป็นนิพพานขึ้นมา นึกถึงจาคาขึ้นมา ทีนี้เราปฏิบัติเพื่อใครที่เนี่ย ปฏิบัติเพื่อพระพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายท่านตรัสรู้แล้ว เราก็ปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้า ดอกไม้ธูปเทียนสวยงามอย่างนี้เนี่ย ก็บูชาได้แต่มัน เป็นเขาเรียกว่าเป็นอามิสบูชา แต่การมาปฏิบัติบูชาเนี่ยพระพุทธเจ้ายกย่องสรรเสริญยิ่งใหญ่เหลือเกิน เนี่ยปฏิบัติบูชาเราทั้งหลาย ทั้งทางนี้ทางนี้ ร่วมกันทั้งหมดเรามาปฏิบัติบูชากัน บูชาพระพุทธเจ้า คือสร้างศาสนวัตถุขึ้นมา เพื่อที่จะรองรับนักปฏิบัติ นะโยมนี่คือจุดประสงค์เบื้องต้น สำหรับพระอาจารย์ ทุกบาททุกสตางค์ เอาไปสร้าง ไม่ได้ นั่นนนนี่เพราะพระอาจารย์มีคนเดียว มีคนเดียว เนี่ยองค์เดียวลูกชายเดียวด้วยไม่ให้ใคร จะไม่ให้พี่ให้น้องว่าเกี่ยวก็ให้ไม่มี นะก็สร้างไปก่อนมันไม่ใช่ของใครนะ เราเป็นตัวแทนญาติโยมดูแลศาสนาให้โยมเฉยๆ โยมกับพระคุณเจ้า เอาตัวนี้ไปนะเพื่อไปสร้างนี้นะโยมจะไปอยู่ โยมจะไปปฏิบัติบูชา เราเป็นตัวแทนเป็นสื่อกลางเฉยๆ เพราะฉะนั้นนี่ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดน้อย ยังไงยังไงก็ต้องสำเร็จ ยังไงยังไงก็ต้องสำเร็จเพราะว่าเราตั้งใจไงเราตั้งใจไว้โยมก็ตั้งใจมาตั้งใจให้ตั้งใจเสียสละ มันก็จะเกิดเรียกว่าจาคานุสติขึ้นมา ทีนี้พอเกิดจาคานุสติขึ้นมาปุ๊บมันจะเกิด สติขึ้นมาอีก 5-6 อย่างเลย พุทธานุสติก็จะเกิดธรรมานุสติก็จะเกิดสังฆานุสติก็จะเกิดศีลานุสติก็จะเกิดขึ้นมา ก็แสดงว่าผู้มีศีลนี่ต้องมาอยู่มาปฏิบัติที่นี่ เขาจึงมีการวัดยังพันเตก่อนเนี่ยเข้ามาวัดต้องถือศีลก่อน มีศีลรักษามีศีลเป็นวราภรณ์ของกายใจ จากนั้นก็มาพิจารณามรณานุสติก็จะเกิดขึ้นเอ้าเราจะไม่ประมาทในชีวิตของตน เข้าไปถึงกายคตาสติขึ้นมา ไปจนถึงยอดของ อนุสติทั้ง10ก็คืออุปสมานุสติขึ้นมา คือการถือบวช เราก็มาบวชขาวห่มขาวกันอยู่นี่โยม สุดท้ายต้องบวชนะต้องออกเนกขมะทั้งหมดเลย จิตมันจะน้อมเนกขมะมาถ้าไม่มีจิตเป็นเนกขมะโอ้ยก็ไปวุละขุดไล่หัวตอขุดมั่น ทวนทวนอย่างเขาเอากระบุญกระถินก็ว่าเกี้ยว พวกนะ ขุดมั่นทวนทวนผลว่าเกี้ยวไม่รู้อะไรต่ออะไรเลยไม่มีมาอย่างนี้ ดูดีๆนะโยมนะ เพราะฉะนั้นนี่ สติเนี่ย หนึ่งสติ จะสร้างนิพพาน หนึ่งสตางค์จะสร้างเงินล้าน อันนั้นต้องประหยัดเอา เพราะฉะนั้นฝาก เมื่อคืนนี้ฝากไปแล้ว ว่า ถูกให้มันมั่น ขยันต้องอดทน อยากหลุดพ้นต้องวาง และสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องสู้ ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องสู้ บุญที่สะอาดอยู่ในใจ เราก็ต้องล้าง บุญที่ก่อให้เกิดความสว่าง เราก็ต้องลบความมืดออกไป บุญที่ทำให้เราสงบ เราก็ต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่าความสุขให้เกิดขึ้น เพราะที่ไหนสงบที่นั่นเป็นบุญ ที่ไหนเป็นบุญที่นั่นสงบ คือในใจเสียงเด็กเสียงตุ้มตุ้มตำตำแห่เอาลงลงลงแต่มันจิตสงบพอ หาความสงบในวงดนตรี หาความเยือกเย็นในเตาหลอมเหล็ก ใครทำได้ยกโป้ให้เลย ท่านอาจารย์นพมล นี่เยี่ยมยอด ทำไมจะเรียกว่าแม่แม่มันใกล้ชิดกว่า อาจารย์นี่โคตรไกล คุณแม่ เพราะว่าท่าน ดูแลเรามา นานแสนนาน แล้วก็จะ ทุกปี ถ้าไม่เครียดให้กัน <laughs> ก็ไม่เครียดให้กันเนี่ยมาทุกปี แต่สร้างสถานนี้ช่วยไปเรื่อยๆแล้วก็สายบุญกลุ่มกระแสธรรมเนี่ย น่าอนุโมทนา ส่วนชาว ของเราเนี่ยทำกันร่วมแรงร่วมใจกันไป ตามกำลังศรัทธาสติปัญญา ฝากทุกท่านไว้ สะอาดสว่างสงบ ให้เกิดขึ้นในกายใจทุกท่านตลอดไป ก็ขออำนวยอวยพร อำนวยอวยชัย บุญกุศลอันใด ที่มากล้นด้วยผลบุญแห่งพระพุทธเจ้า ผลบุญแห่งพระธรรมผลบุญแห่งพระสงฆ์ ที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญกันมา ขอมาเป็นตบะขอมาเป็นเดชะขอมาเป็นพลวะปัจจัย ส่งผลอำนวยอวยชัย ให้ท่านทั้งหลายจะมี ความสุขความเจริญสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรง อย่าได้มีโรคภัยมาเบียดเบียนแม้ในการไหนๆขึ้นชื่อว่าท่านคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปได้ชอบประกอบไปด้วยธรรม น้อมนำตนให้พ้นทุกข์ประสบสุขภัยบุญละไซ ขอมรรคมาบันดลขอผลมาบันดาลขอพระนิพพานจะมาบังเกิดขึ้นมีในกายใจของเราท่านทั้งหลายโดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านทุกชีวิตเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ จะฟังเสียงเจ้าภาพไหมคะ เจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพหลักวันนี้นะคะ